ใช่แล้วครับ แต่สำหรับผู้ชายด้วยกัน ผมขอแนะนำ Magic Iris ให้คุณได้รู้จัก เพราะเรื่องสุขภาพและชีวิตครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญ อย่ามองข้ามเรื่องนี้นะครับ ผมพิสูจน์แล้วคำตอบที่เข้าใจผู้ชายอย่างแท้จริง Magic Iris คือสิ่งที่ผู้ชายต้องการ เพื่อเติมเต็มความสุขในชีวิตครอบครัว
พิเศษสำหรับ ห้าสิบ สายแรกที่สั่งซื้อ ห้ากล่อง ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ สามแปดแปดเก้า
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับแฟนมวยที่ชมรายการมวยเด็ดเซียนอู ซึ่ง รายการมวยเด็ดเซียนอูนี่อยู่ที่ทีซี TV พูดได้อย่างนี้สองเวลาด้วยกัน
ให้สาระเรื่องราวข่าวข่าวในแวดวงของวงการมวยสองเวลานี่หมายถึงว่าในช่วง สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาช่วงเช้า
ใช่รายการหนูและช่วงบ่าย
โดยเซนอู อ่า เซนอูอีกเหมือนกันแต่ว่าบ่ายหินกอง
บ่าย อืม
นะครับ
ครับ
บ่ายสามโมงครึ่งนะครับติดตามชมก็ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เฉพาะสามโมงครึ่งนะแต่ว่าในช่วงเช้านี่ก็จะมีเสาร์อาทิตย์ด้วย
ครับ ครับ ครับก็แฟนมวยก็คงจะทราบดีอยู่แล้วว่ารายการของเราทั้งสองรายการเนี่ยมีเกจิอาจารย์ที่ดังที่สุดทั้งหมดเนี่ยมาร่วมวิจารณ์กันไม่ว่า อาจารย์เชียนเขาชิงช้า
อ่า ฮะ
ปะหญิงกอง
อ่า
นะครับชัยไทยรัฐเจ้าวีมาตรงโอสิทธิ์อูและผมเชียนอูครับจะมองทีเด็ดจะดูทีเด็ดมวยตู้อย่าลืมนะครับทุกวันก็เป็นหน้าที่ของป่าหญิงกองแต่ถ้ามวยตู้เซียนอูรับผิดชอบเรื่องของมวยตู้
ครับ แต่ยังไง อ้าวยังไงติดตามชมที่
ครับ
ที ซี ซี ตรงนี้ได้ทุกทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับช่วงเช้าเสาร์อาทิตย์ก็มีแต่ว่าจะหยุดกันเสาร์อาทิตย์ในช่วงของสามโมงครึ่งนะครับติดตามได้ที่
ครับ
ที ซี ซี TV พูดได้นะครับ
ข่าวดีสำหรับแฟนคลับรายการของดรไมล์วันนี้เราให้ท่านผู้ชมสามารถสั่งซื้อขนมลาดูได้จากรายการ As Seen on Tarot ที วี โดยอาจารย์ดรไมล์ขนมทุกกล่องทำสดใหม่เก็บรักษาได้ ห้าถึงสิบ วันในตู้เย็น โปรโมชั่นพิเศษ วันนี้สั่งซื้อขนมลาดูหนึ่งกล่อง แถมเครื่องรางได้มิ่งมงคล สายสิญจน์เจ็ดสีนำโชค ที่ผ่านการประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์จากริมแม่น้ำคงคา ประเทศอินเดีย ปลุกเสกจากกูรูผู้เรืองเวท ไม่มีจำหน่าย แต่เราแถมให้เพื่อเป็นธรรมบรรณาการ เฉพาะแฟนๆของรายการดร.หมายเท่านั้น ขนมลาดู ราคาเพียงกล่องละ สามร้อยสี่สิบแปด บาท รวมค่าจัดส่งแล้วทั่วประเทศ สนใจสั่งซื้อขนมลาดู สื่อองค์พระพิฆเนศ โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม ขนมลาดูของแท้ต้องมีกล่องสัญลักษณ์จากทางรายการ และสติกเกอร์ทองคำ Certification จากดร.หมายเท่านั้น
ข่าวดีมาถึงเมืองไทยแล้วสำหรับญาติธรรมผู้รักการสวดมนต์บัดนี้สินค้ามงคลได้ส่งตรงจากประเทศอินเดียแล้วโดยรายการ As Seen on Tarot ที วี มันตรา Meditation Box กล่องสวดมนต์เพิ่มสมาธิ พลังแห่งการสวดมนต์และพลังแห่งมนตราบำบัด ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดทางจิตใจ โน้มนำจิตใจเข้าสู่ความสงบและการเพิ่มสมาธิให้กับตนเอง อานิสงส์ของการสวดมนต์และพลังมนตรา อันศักดิ์สิทธิ์นั้น ดึงดูดสรรพสิ่งมงคลให้หลั่งไหลมาสู่ชีวิตคุณคุณ และสลายพลังร้ายให้ออกไปจากชีวิต ด้วยพลังแห่งเสียงสวดมนต์บำบัดจากกล่องสวดมนต์เพิ่มสมาธิ ได้รวบรวมบทสวดมนต์มหาเทพอินเดียมากที่สุดถึง สี่สิบ มนตรา บรรจุไว้ในหนึ่งกล่องเดียว กล่องสวดมนต์เพิ่มสมาธิใช้เปิดสำหรับการบูชาองค์เทพอินเดียทุกพระองค์ หรือใช้เปิดเพื่อนั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบและมีพลัง สินค้ารับประกันหนึ่งปี บูชาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต่อหนึ่งกล่องเท่านั้น สนใจโทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม หรือ ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด หก หก ศูนย์ แปด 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 แปด
พระพิฆเนศปางนั่งบัลลังก์เสวยสุข ศิลปะอินเดียใต้ เนื้อเรซิน แต่งแบบงาช้างหินอ่อน ผ่านพิธีใหญ่ ปลุกเสก เบิกเนตรจากพราหมณ์ผู้รู้เรื่องเวท ณ ริมฝั่งแม่น้ำคงคา โดยอาจารย์ใหญ่สวามีเดสดับกิรี พลังเข้มขัง ขจัดอุปสรรคทั้งปวง เหมาะสำหรับนักเรียน นักศึกษา ครูบาอาจารย์ นักแสดง ข้าราชการ หรือผู้ที่ปรารถนาความมั่งคั่งและความสำเร็จในชีวิต สามารถบูชาได้ในราคาองค์ละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ติดต่อบูชาได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ศูน ศูนย์ แปด สาม สาม เฉพาะ หนึ่งร้อย สายแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้ บูชาเพียงองค์ละ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้น มหาเทพผู้นำพาความสำเร็จสู่ชีวิตคุณ เทวรูปองค์พระพิฆเนศปางห้าเศียร ศิลปะอินเดียใต้ เนื้อเรซิน แต่งลายงาช้างหินอ่อนส่งตรงจากอินเดีย ผ่านพิธีใหญ่ ปลุกเสก เบิกเนตรแบบฮินดูโบราณอย่างถูกต้อง ณ ริมฝั่งแม่น้ำคงคาอันศักดิ์สิทธิ์ ที่เมืองฤาษีเกตประเทศอินเดีย โดยอาจารย์ใหญ่สวามีเดสดักกิรี พราหมณ์ผู้รู้เรื่องเวทจากประเทศอินเดีย และกูรูด็อกเตอร์ไมล์ร่วมอธิษฐานจิต การบูชาพระพิฆเนศปางห้าเศียรนี้ หมายถึงรอบรู้ในสรรพสิ่ง ดึงดูดมหามงคลรอบด้าน โน้มนำความสำเร็จในกิจการการค้า การงาน ครอบครัวนำความสุขทุกด้านมาสู่ชีวิตคุณ อีกในหนึ่งคือความสำเร็จไร้คู่แข่ง ปราศจากอุปสรรค นำเกียรติยศชื่อเสียงมาสู่คุณและครอบครัว บูชาได้ในราคาองค์ละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ติดต่อบูชาได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม เฉพาะ หนึ่งร้อย สายแรกที่โทรเข้ามาในตอนนี้ บูชาเพียงองค์ละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ
เครื่องรางมหามงคล เหรียญหนุนดวงชะตา สบู่เสริมสง่าราศี โดยดร.ไมล์กูรู Tarot มันตรา หนึ่งเดียวในประเทศไทย เหรียญหนุนดวงชะตา สบู่เสริมสง่าราศี เป็นเครื่องรางคู่คิด เสมือนท่าน มีมิตรคู่ใจ การงานดี การค้ารุ่ง กิจการรุ่งเรือง การเงินคล่องตัว ดึงดูดสิ่งดีๆ ให้หลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิต ความรักดี หลีกเลี่ยงความขัดแย้ง ดึงดูดพลังแห่งความรักและความเข้าใจที่ดีในครอบครัว สลายพลังร้าย หรือขจัดปัดเป่าสิ่งอัปมงคล ให้ออกไปจากชีวิต ด้วยเหรียญหนุนดวงชะตา สบู่เสริมสง่าราศี การเรียนดี เสริมสร้างกำลังใจ และเพิ่มสมาธิที่ดี และความมั่นใจในตนเอง ด้วยเหรียญหนุนดวงชะตา สบู่เสริมราศีประจำวันเกิด เหรียญหนุนดวงชะตา สบู่เสริมสง่าราศี เหมาะสำหรับทุกคน เป็นเครื่องรางที่ใช้เฉพาะบุคคล โดยแต่ละคนให้ใช้ประจำวันเกิดทั้งเจ็ดวันของตน ดังต่อไปนี้
Shivji God, Spiritual Guide, Pendant and Soap.
เหรียญหนุนดวงชะตา สบู่ทองคำเสริมสง่าราศีองค์พระศิวะ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ขนาดหนึ่งร้อยกรัม สีเหลือง กลิ่นกระดังงา
Durga Ji God, Spiritual Guide, Pendant and Soap.
เหรียญหนุนดวงชะตา สบู่ทองคำเสริมสง่าราศี องค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวี ธุรคาสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ขนาดหนึ่งร้อยกรัม สีชมพู กลิ่นกุหลาบ
Lakshmiji God, Spiritual Guide, Pendant and Soap.
เหรียญหนุนดวงชะตา สบู่ทองคำเสริมสง่าราศี องค์พระแม่รัศมี สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ขนาดหนึ่งร้อยกรัม สีเขียว กลิ่นอะโวคาโด หรือกลิ่นมะลิ
Sai Baba Ji God, Spiritual Guide, Pendant and Soap.
เหรียญหนุนดวงชะตา สบู่ทองคำเสริมสง่าราศี องค์พระไสยบาบากูรู สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ขนาดหนึ่งร้อยกรัม สีส้ม กลิ่นจำปี หรือกลิ่นกล้วยไม้
Santoshi Mata God, Spiritual Guide, Pendant and Soap.
เหรียญหนุนดวงชะตา สบู่ทองคำเสริมสง่าราศี องค์พระแม่สันโตชิมาตา บุตรของพระศรีมหาคเนศสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ขนาดหนึ่งร้อยกรัม สีฟ้ากลิ่นมิ้นท์
Hanumanji God, Spiritual Guide, Pendant and Soap.
เหรียญหนุนดวงชะตา สบู่ทองคำเสริมสง่าราศี องค์เทพหนุมาน สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ขนาดหนึ่งร้อยกรัม สีม่วง กลิ่นลาเวนเดอร์
Ganesh Ji God, Spiritual Guide, Pendant and Soap.
เหรียญหนุนดวงชะตา สบู่ทองคำเสริมสง่าราศี องค์พระศรีคเนศสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ขนาดหนึ่งร้อยกรัม สีแดง กลิ่นดอกแก้ว เหรียญทุกเหรียญและสบู่ทุกก้อนได้ผ่านพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ณริมฝั่งแม่น้ำคงคา เมืองฤาษีเกตจากประเทศอินเดีย และได้รับเมตตาธรรม ปลุกเสก อธิษฐานจิตใส่พลัง จากท่านสวามีเดฟ ดราฟกิรี กูรูผู้เรืองเวทจากประเทศอินเดีย เครื่องรางของขลังทุกชิ้น กำกับอักขระและผ่านการเช็คพลัง รับประกันความเข้มขลังโดยดร.ไมล์กูรู ผู้เชี่ยวชาญด้านญาณจิตและสัมผัสที่หก เครื่องรางทุกชนิดมีให้บูชา เฉพาะแฟนคลับรายการ As Seen on Tarot ที วี และทางเว็บไซต์เท่านั้น สนใจสั่งบูชา โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม เหรียญหนุนดวงชะตา สบู่เสริมสง่าราศี ให้บูชาในราคาชุดละ ห้าร้อย บาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ แต่พิเศษทุกช่วงของรายการ เฉพาะ สามสิบ ท่านแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้หลังดูโฆษณาจบ รับสิทธิพิเศษทันที โดยบูชาได้เพียงชุดละ สี่ร้อย บาทเท่านั้น ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ เครื่องรางวัตถุมงคลทุกชนิดของแท้ที่ผ่านพิธีปลุกเสกและใส่ประจุพลังความเข้มขลังจะต้องมีสติกเกอร์ทองคำ Certification จากดร.หมายเท่านั้นภายใต้สโลแกนที่มีมากกว่า ยี่สิบ ปีของดร.หมายเสมอมาและตลอดไปก็คืออยากให้คนดีๆได้ของดีๆไปบูชาเพื่อใช้เป็น keyword นำพาชีวิตสู่สิ่งที่ดีๆยิ่งยิ่งขึ้นไป นิยามของดร.หมายคือของดีอาจไม่จำเป็นต้องราคาแพงเพราะถ้าเป็นของแพงคงจะมีแต่คนรวยหรือคนมีเงินถึงจะซื้อหาได้คนจนๆก็หมดโอกาสที่จะได้ของดีไปบูชาฉะนั้นของดีๆก็อาจไม่จำเป็นจะต้องเป็นของที่มีราคาแพงเสมอไปทุกคนจึงจะสามารถเข้าถึงได้และสามารถบูชาเป็นเจ้าของของดีๆนั้นได้อย่างเท่าเทียมกันสนใจบูชาโทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม
ดร.มายประธานชมรมรวมพลังสวดมนต์เพื่อความมั่นคงแห่งชาติร่วมกับสถานีโทรทัศน์ ที ซี ซี จัดกิจกรรมโครงการสวดมนต์อธิษฐานจิตเพื่อประเทศไทย ร่วมกันสวดมนต์พระคาถาชินบัญชรเกิดเป็นพลังเพื่อโน้มนำความรักเพื่อความร่มเย็นสงบสันติสุข ดึงดูดความรุ่งเรืองให้หลั่งไหลมาสู่ประเทศชาติของเรา สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการรับฟรีพระคาถาชินบัญชรที่หมายเลข ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช แปด ที ซี ซี ดอท คอม
Atelier.